สวัสดีครับทุกคน ใช่นะครับ ผมตื่นในเวลาเที่ยง เพราะว่ากูหลับ 7 โมง ใช่ ดี คือผมตื่นมา ผมเห็นแซมบัก ผมมองที่มัน ผมสงสัย เพราะผมเบียว ผมเพิ่งตื่น ผมสมองไหล ผมเลยพูดไม่รู้เรื่อง แต่ต่อให้กูพูดรู้เรื่อง กูไม่เคยพูดรู้เรื่อง กูต่อให้กูตื่นหลับเป็น 10 ชั่วโมง กูก็พูดไม่รู้เรื่องอยู่ดี ช่างมัน นี่คือแซมบัก ผมเห็นแซมบัก ผมสงสัย ไอ้เหี้ย แซมบัก ถ้าแซมบักเข้ากระแสเลือดกูจะเป็นยังไงวะ ผมจะกลายเป็นแบบขี้ผึ้ง ทีนี้ผมก็เลยมาอ่านสรรพคุณ ในแซมบักมีน้ำมันยูคาลิปตัส ในยาขี้ผึ้ง 100 กรัม แล้วก็การบูด การบูดคืออะไรวะ การบูดคืออะไร